ต้องใช้เวลา นี่รีวิวที่ชูดกันเลย นี่ ใช้เทสายไฟนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ใส่เลย ใส่เลย โอ้ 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 ปรับมุมกล้องก่อน เออ ทำยืมอุปกรณ์กระเป๋า แย่ ตั้งเลย ต้องหาอะไรมา วางทับ โอ้ ถุงเท้าเน่านี่ไม่เกี่ยวนะ ใช้ไม่ได้ว่ะเท้าเน่าไม่ได้ นี่ไง นี่ที่ว่า โอ้ โอ้ทิชชู่ อ่าฮะ อืม อืม ได้ นี่ไงได้ละ โอ้ นี่ไง โอ้ รุนแรงเกิน พี่พอละโอ้โหพี่พี่อย่า พี่อย่า พี่อย่าเตะอารมณ์ด้วยนะจ๊ะ โอ้ เออ หาที่อ่ะ อีนี่ออกไป เอาทิชชู่ออกไป นี่ ขี้เลยโอ้ยโอ้โอ้ไม่ได้เล่นสักที โอ้ เบเบตกว่ะ โอ้ ตัวนี้อยู่ดิตัวนี้อยู่ดิ สลับที่สลับทาง นี่นะ อ๋อ อืม หนึ่งสอง สาม โอ้โห ฟินิกวิ่งในตำนาน โอ้ย กล้อง ลำบากหน่อย ไม่มีขาตั้งกล้อง แต่ไม่ต้องซื้อหรอก เปลืองตังค์ซื้อเบเบเยอะๆซื้อเบเบมาถ่ายคลิป ให้คนดู นี่ นี่นะ Phoenix Wing นะตัวนี้ Phoenix Wing Phoenix Wing สีสวยมาก นี่เป็น Wizard Arrow นะ เนี่ยไม่ดิ Wizard Rod พูดผิด เฮ้ยเฮ้ย โหพี่พี่โหดเกิน มุมกล้องไม่ได้ดูเลย โอ้คุณไม่เห็นนะ ฉากโคตรมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ กระเด็นเลย โคตรเท่ โอเค ก็จะนับแต้มอะใครได้สี่แต้มชนะ หนึ่งสองสาม อู้ ตัวนี้ได้ สองแต้มนะตัวหลุดเลย เชิ้นส่วนหลุดได้เอาไปเลยสองแต้ม ใช่ปะ ตามกติกาได้ได้สองแต้มจำไม่ผิดนะ นี่ หนึ่งสองสาม โอ้ ไอ้นี่ได้ อีกแต้มเดียวอ่ะ ได้สามแต้มแล้วเนี่ย ใช่ปะ นับไปเทียแต้มมันโอเคได้สองแต้มแล้วตัวนี้ Phoenix Wing สองแต้มนะ อุ้ย Phoenix Wing ได้สามแต้มแล้ว โห Phoenix Wing ทำไมโหดจังวะ เนี่ยตัวเริ่ม เริ่มต้นที่ดี คือสายโจมตี และต้องมีไว้ในครอบครองนะทุกคน อุ้ย Phoenix Wing ได้สี่แต้มแก้ว Phoenix Wing ตัวโคตรโหด นี่นะ Phoenix Wing ก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ แต่คอมสอน combo combo ที่มีว่า Phoenix Wing กับเนี่ยเป็นตัวนี้ ถ้าเอาแข่งกับเพื่อนนะ เรา จะใช้เป็นตัวนี้ นี่ สุดโหด นี่ combo ประมาณนี้ เป็นสีประมาณนี้เป็นตัว Phoenix Wing ตัวนี้ Phoenix Wing นะเป็นบีดมันเป็น Phoenix Wing ส่วนตัวมันเป็นยูนิคอร์เนอร์นะ ไปตีกับวิสาลอส ดูที่ดูมาแล้วนี่เก่งนะ โอ้ โหดว่ะ คอมโบนี้โหดจริงทุกคน เอาใช้ได้นะ เดี๋ยวลอง ตอนนั้นเห็น ลองเอาฟีนิกซ์วิงปกติไปใส่ ตูดวิสาลอสอ่ะโคตรโหดอ่ะ เป็นสาย ที่ดีนะ โอ้ อุ้ย โดนกล้องเลยโหตัวนี้โหดจัด โหดเกินพี่ คอมโบนี้ใช้ได้นะคน เป็นคอมโบที่ผมคิดค้นขึ้นมา เพิ่งจะคิดค้นมาได้เมื่อกี้เลยนะ สนามนี้ ก็คือเป็น เนี้ยได้มาจาก ดี ไอ วาย เป็น ที่ซักผ้าเป็นกะละมังแบบยืดหดได้อะไว้ซักผ้า กลายเป็นสนามเบเบของข้าซะ โหได้สองคะแนนแล้วโคตรโหดอะอยู่ใน corner อยู่ corner combo นี่ ตั้งชื่อ combo ที่เรียกง่ายๆเป็น combo ว่า combo exercise view จำได้ไหม exercise view เรียกง่าย combo exercise นึกชื่อนี้ได้ก็เอามาเลย โหได้สามคะแนนละ โหดเกินอะ เดี๋ยวอันนี้หาว่าโกงนะผมลองใช้เป็นตัวนี่ไม่ใช่เชือกบ้างลองเป็นสายดู โอ้โห ตัวเหมือนตัวนี้จะฟุกนะ โห หนึ่งสอง โอ้ โหดเกิน สี่คะแนน ทุกคนมัน ต้องไปนี่อะ โอ้ แป๊บนึงนะ โอเค จากนั้นก็ใส่เข้าไป ลองจะเล่นตัวปกติ บ้างนะ เพราะช่วงนี้ชอบเล่นปกติ นี่นะติดตัวชาร์กเอท นี่ชาร์กเอทสีม่วง สีเป็นสีที่สวยมาก นะ เนี่ย สีโอ้โห เนี่ย โอ้ โคตรเท่เปิดแฟลช